สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 21 ธันวาคม 2568 เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทย7สีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเส้นมูลท่าใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่ามวยไทย7สีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 21 ธันวาคม 2568 นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงคือสไนเปอร์โกลิตะมวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวังไผ่รถสวยจัดเจียสายพริ้วพิกัด101 ปอนด์คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือมนพระรามสิทธิ์เพชรชลูกันส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรโชกุลณวพลฟาร์มสุขกระบือไทยพิกัด104 ปอนด์ต่อ106 ปอนด์คู่ที่3เป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับบัวแก้วสสประกรณ์พิกัด132 ปอนด์ส่วนคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการฝ่ายแดงก็คือเฟอร์รารี่แฟร์เทคส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเฮอร์คิวลิสเบชชอวดนะครับพิกัด154 ปอนด์คู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับพักยก24ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย PAK 24ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้องพักยก24ครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 21 ธันวาคม 2568 นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นมวยไทย7สีล้วนๆนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือสไนเปอร์โกลิตะมวยไทยนะครับหรือว่ากระเป๋าลิงกี้หรือว่าปาโดอยุธยาหรือว่าออุดอุดรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวังไผ่รถสวยจ่าเจสายพริ้วหรือว่าปอปีชาหรือว่าวังไผ่ปอปาการนะครับพิกัด101 ปอนด์ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับสไนเปอร์ไปในโชคจากจังหวัดชัยภูมิอายุ 20 ปีนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวาแรงดักเตะดักแทงนะครับขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรเป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็มีเสี่ยโตโต้กระเป๋าลิงกี้ให้การสนับสนุนนะครับ 3 ฟอร์มหลังสุดก็มีชนะคะแนนทานศิราสิทธิ์เอราวัณที่เวทีราชดำเนินชก100 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนยอดอัจฉริยะท็อปแฟรี่ยิมที่เวทีราชดำเนินชก101 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนโชกุนณวพลฟาร์มสุขกระบือไทยที่เวทีช่อง7ชก103 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่2พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็ชนะ1ไฟต์สะดุดแพ้2ไฟต์ครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินวังไพรนะครับเป็นนักชกจากสมุทรสาครอายุ 16 ปีนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับดักเตะดักแทงนะครับอาวุธเร็วฉลาดหลักเหลี่ยมดีและฟอร์มสดเลยนะครับ6ไฟต์หลังสุดนี้ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับปัจจุบันนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ป.ปาการนะครับที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับมีคุณปาการลำพองพวงเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับแล้วก็มีจ่าเจตทองพี่หมายนะครับให้การสนับสนุน3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนแกร่งสิทธิ์พุทธซ้อนนะครับที่เวทีช่อง7ชก101 ปอนด์นะครับหลังจากนั้นก็ย้ำแค้นชนะแกร่งโรงเรียนราชวินิตบางแก้วที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงชก100 ปอนด์นะครับล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับพลิกชนะนอกยกที่3ผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรที่เวทีช่อง7ชก102 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่9พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟต์เลยนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ162เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ160เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาประมาณ60ไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินชกไว้ประมาณ30ไฟต์กระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายแดงชกมาเยอะกว่าครับน้ำหนักปล่อยๆนี้เท่ากันนะครับ48กิโลกรัมนะครับคู่นี้เป็นมวยประเภทฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงสไนเปอร์ก็จะดูดีกว่าในเรื่องของชื่อมวยกระดูกมวยนะครับบรรยากาศหน้าเสือก็ดูได้เปรียบนะครับเป็นมวยสายทีมงานนะครับแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังเป็นรองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินวังไพรนะครับช่วงหลังนี่ฟอร์มสดเลยนะครับ6ไฟต์หลังสุดนี่ยังไม่แพ้ใครนะครับฟอร์มสดร่างกายดีนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูมาทีหลังนะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสไนเปอร์โกลิตะมวยไทยนะครับผมดูกระดูกมวยดูดีกว่านะครับผมดูกระดูกมวยช่วยได้นะครับและหน้าเสือบรรยากาศดูได้เปรียบด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงสไนเปอร์โกลิตะมวยไทยครับคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสไนเปอร์โกลิตะมวยไทยครับ มาถึงคู่ที่2นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันนะครับหรือว่ากุมารทองลูกห้วยแห้งส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรโชกุลนวพลฟาร์มสุขกระบือไทยนะครับหรือว่าเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นนะครับพิกัด104ปอนด์ต่อ106ปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อย104ปอนด์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินต่อย106ปอนด์ฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน1ปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับฝ่ายแดงมนพระรามนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดราชบุรีอายุ 17 ปีเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเด็ดรัฐนะครับมีอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีเสี่ยหลวงสิทธิ์เพชรชรูกันนะครับทีทัศน์พูนชูเป็นผู้จัดการนะครับ 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนน็อตใหม่วออุรชาที่เวทีช่อง7ชก102ปอนด์นะครับวันนั้นเป็นการป้องกันแชมป์ด้วยนะครับแพ้น็อตใหม่แล้วก็เสียแชมป์ให้กับน็อตใหม่ไปนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะนอกยกที่3บั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษที่เวทีช่อง7ชก104ปอนด์นะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนทับหน้าสอเปรมบุตรนะครับที่เวทีราชดำเนินชก106ปอนด์นะครับเมื่อวันที่9ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้2แล้วก็ชนะ1ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรโชกุลเป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์อายุ 16 ปีนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเข่าในเหนียวล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งศอกสวนรุนแรงนะครับแต่ว่าการเตรียมตัวดูเป็นรองนะครับเพราะว่ามาเสริมแทนนะครับเดิมทีจะเป็นทางด้านคมพีเคแสนชัยมวยไทยที่จะชกกับมนพระรามนะครับล่าสุดนี้ปรับเปลี่ยนเป็นเพชรโชกุลเข้ามาเสริมแทนการเตรียมตัวเป็นรองนะครับโดยที่ปัจจุบันนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ณวพลฟาร์มสุขกระบือไทยนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็มีทางด้านณวพลสิทธิผู้พันตุเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้นอกยกที่3สไนเปอร์ออูดอุดรนะครับที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS ชก100ปอนด์นะครับหลังจากนั้นก็แพ้นอกยกที่3ศิลาชัยดาบชานกองปราบนะครับที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS ชก103ปอนด์นะครับล่าสุดนี้แก้แค้นชนะคะแนนสไนเปอร์โกลิตะมวยไทยที่เวทีช่อง7ชก103ปอนด์นะครับเมื่อวันที่2พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้2แล้วก็ชนะ1ไฟเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันนะครับส่วนสูงนะครับทั้งคู่สูงประมาณคนละ165เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทั้งคู่ก็ชกมาประมาณคนละ 40-50 ไฟต์น้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 50-51 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ49กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงดูจะหนักกว่านะครับคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูดีกว่าในเรื่องของหลักเหลี่ยมฝีมือมวยอาวุธมวยวงนอกดูรวดเร็วกว่านะครับและเวทปะทะก็ดูใหญ่กว่าด้วยนะครับบวกไปถึงการเตรียมตัวก็ดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าวันนี้ต้องแบกน้ำหนัก2ปอนด์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรโชกุลนะครับเข่าในนี่ดูแล้วเหนียวแน่นกว่านะครับเข่าในทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าเวทปะทะดูเสียเปรียบนะครับและการเตรียมตัวดูเป็นรองด้วยครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันนะครับเวทปะทะดูใหญ่กว่าการเตรียมตัวดูได้เปรียบครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันครับคู่ที่2นะครับของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันครับมาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับบัวแก้วสสปกรณ์นะครับหรือว่าอกิจเกษมหรือว่าโรงเรียนกระเทียมวิทยานะครับพิกัด132ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงมาวินก็เป็นนักชกจากจังหวัดลำพูนอายุ 27 ปี เป็นมวยขวานะครับบู๊เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางแรงนะครับขวางหน้าแทงแรงนะครับและฟอร์มก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับ8ไฟต์หลังสุดนี้เพิ่งจะสะดุดแพ้ไฟต์เดียวคือไฟต์ล่าสุดนะครับก่อนหน้านั้นฟอร์มดีมาตลอดเลยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีอาจารย์สงบพุทธพึกษ์เป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับแล้วก็มีเซตเอกปัตตานีให้การสนับสนุนนะครับวันชกเซตเอกน่าจะขึ้นถอดมงคลและกำกับหน้าเสือเองด้วยนะครับ 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนซาเวียสอเดชพันธ์ที่เวทีช่อง7ชก135 ปอนด์นะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่จึงต้องชกน้ำหนักปล่อยๆหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนพลังบุญแอสปะตองที่เวทีราชดำเนินชก129 ปอนด์นะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้น็อกยกที่3นะครับเพชรแสนชัยเอ็มยุเด่นที่เวทีช่อง7ชก131 ปอนด์เมื่อวันที่31 สิงหาคมที่ผ่านมา3 ฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะ2ไฟสะดุดแพ้1ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินบัวแก้วนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์อายุ 27 ปีเป็นมวยซ้ายครบเครื่องนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางแรงไล่แขนแทงยัดไส้แรงศอกคมนะครับและฟอร์มสดเลยนะครับ9ไฟหลังสุดนี้ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ม.ราชภัฏสุรินทร์นะครับมีทางด้านสสประกรณ์มุ่งเจริญพรนะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับ3 ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่ 4 ขุนเดชสิทธิพนันเชิงนะครับที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงชก134 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเพชรอุบลสอเทียนชัยที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงชก132 ปอนด์ล่าสุดนี้โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะน็อกยกที่ 3 เมฆพระเบกคอมแพคที่เวทีราชดำเนินชก134 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา 3 ฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะรวดทั้ง 3 ไฟเทียบกันที่ 3 ฟอร์มสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 168 เซนติเมตรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็สูงประมาณ 170 เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูจะลอยๆเลื่อมๆนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทั้งคู่นี้ก็ชกมาประมาณคนละ 80 ไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 63-64 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 65 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูเต็มเวทมากกว่านะครับคู่นี้นะครับกระดูกมวยนี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงมาวินนะครับจะดูดีกว่าในเรื่องของการผ่านมวยนะครับการผ่านมวยดูดีกว่าดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าจะเสียเปรียบเรื่องร่างกายนะครับร่างกายดูเป็นรองนะครับเพราะว่าฝ่ายล่าสุดแพ้นอกคู่ต่อสู้มานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ต้องบอกว่าฟอร์มสดเลยร่างกายดีมากๆเลยนะครับ9ไฟหลังสุดนี้ยังไม่แพ้ใครและเวทปะทะดูเวทเต็มเวทเป็นธรรมชาติมากกว่าด้วยนะครับแต่ว่าการผ่านมวยดูเป็นรองนะครับแต่วันนี้ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบัวแก้วสสประกรณ์นะครับผมดูร่างกายดูได้เปรียบนะครับดูดีกว่านะครับและเวทปะทะดูเต็มกว่าด้วยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบัวแก้วสสประกรณ์ครับคู่ที่3นะครับรองคู่เอกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบัวแก้วสสประกรณ์ครับมาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับรุ่นซุปเปอร์เวลเตอร์เวท154 ปอนด์ของเวทีช่อง7สีด้วยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือเฟอร์รารี่แฟร์เทคนะครับหรือว่าเพชรสิงขอนปออินเตอร์หรือว่าจักรยานมวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเฮอร์คิวลิสเบสชอวดนะครับหรือว่าวันของโอม WKO หรือว่าวอจักรวุฒิหรือว่าเพชร40,000พิกัด154 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเฟอร์รารี่นี่เป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีอายุ 27 ปีนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวสัดแข้งแรงขวางหน้าแทงแรงแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่แฟร์เทคนะครับมีเสี่ยเปรมบุษลาบวรวงศ์นะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับ3 ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนดิมิทรีคอฟตุนนะครับนักชกชาวรัสเซียนะครับที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับชก 145.5 ปอนด์ครับหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกที่1นะครับเคียมรันนะครับนาบาตินักชกชาวรัสเซียที่ศึกวันลุมพินีชก145 ปอนด์ครับล่าสุดก็ยังแจ้งเกิดไม่ได้นะครับแพ้น็อกยกที่3ก้องไก่สอสมหมายที่ศึกวันลุมพินีชก145 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่29 สิงหาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้รวดทั้ง3ไฟเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินเฮอร์คิวลิสนะครับเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชอายุ 23 ปีนะครับดีกรีนี่แชมป์ 147 ปอนด์เวทีราชดำเนินนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าเปิดเกมนะครับปั้มฟัดรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งและฟอร์มสดเลยนะครับ7ไฟหลังสุดนี้ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นด้วยนะครับปัจจุบันนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่เพชร40,000ที่นครศรีธรรมราชนะครับมีคุณวิทยาเพชร40,000นะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีเสี่ยเบสเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุน3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนตะเภาแก้วสิงห์มาวินที่ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ชก147 ปอนด์นะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์147 ปอนด์ของเวทีราชดำเนินด้วยนะครับชนะตะเภาแก้วแล้วก็คว้าเข็มขัดมาครองได้สำเร็จนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนชูเจริญดับรันสารคามนะครับที่ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ชก148 ปอนด์นะครับล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนอาเมดเอลฮามดูนี่นะครับนักชกชาวโมร็อกโกนะครับที่ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ชก154 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ฟอร์มสดเลยนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟเทียบกันที่3ฟอร์มสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 178 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณ 183 เซนติเมตรทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะสูงกว่า100กว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาเป็นร้อยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชกไว้ประมาณ 80 ไฟกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายแดงชกมาเยอะกว่าน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดง 72-73 กิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 73-74 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูหนักกว่าด้วยนะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงเฟอร์รารี่ก็จะได้เปรียบเรื่องกระดูกมวยนะครับกระดูกมวยดูมาก่อนนะครับแต่ว่าร่างกายดูเสียเปรียบดูเป็นรองนะครับเพราะว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับและที่สำคัญ2ไฟล่าสุดนี้แพ้น็อกคู่ต่อสู้มาทั้ง2ไฟเลยนะครับโดนของหนักๆไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเฮอร์คิวลิสนะครับร่างกายดูได้เปรียบดูดีกว่านะครับและเวทปะทะก็ดูใหญ่กว่าด้วยนะครับและวันนี้ดูได้สูงได้ลอยกว่าด้วยนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูเป็นรองดูมาทีหลังนะครับแต่วันนี้ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเฮอร์คิวลิสเบสชะอวดนะครับผมดูฟอร์มสดนะครับร่างกายดูได้เปรียบดูดีกว่าเวทปะทะก็ดูได้เปรียบด้วยนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเฮอร์คิวลิสเบสชะอวดครับคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเฮอร์คิวลิสเบสชะอวดครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงสไนเปอร์โกลิตะมวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวังไผ่รถสวยจัดเจ็ดสายผิวคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสไนเปอร์โกลิตะมวยไทยนะครับผมดูกระดูกมวยดูได้เปรียบดูมาก่อนนะครับและบรรยากาศหน้าเสือก็ดูดีกว่าด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงสไนเปอร์โกลิตะมวยไทยครับ คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรโชกุลณวพลฟาร์มสุขกระบือไทยคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันนะครับผมดูว่าฝีมือมวยดูได้เปรียบนะครับวงนอกอาวุธดูรวดเร็วกว่าเวทปะทะดูใหญ่กว่าการเตรียมตัวก็ดูได้เปรียบด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันครับคู่ที่3รอคู่เอกนะครับฝ่ายแดงมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มส่วนฝ่ายน้ำเงินบัวแก้วสสปกรณ์คู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบัวแก้วสสปกรณ์นะครับผมดูฟอร์มสดร่างกายดูได้เปรียบดูดีกว่านะครับเวทปะทะก็ดูเต็มกว่าด้วยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบัวแก้วสสปกรณ์ครับคู่ที่4คู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงเฟอร์รารี่แฟร์เทคส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเฮอร์คิวลิสเบชชอวดนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเฮอร์คิวลิสเบชชอวดนะครับผมดูฟอร์มสดกว่านะครับร่างกายดูได้เปรียบดูดีกว่าและวันนี้ดูได้ใหญ่ได้ยาวกว่าด้วยเวทปะทะก็ดูใหญ่กว่าครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเฮอร์คิวลิสเบชชอวดครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีและก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ